สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องสำคัญนะคะ โลหะมีค่า Palladium Platinum Rhodium นะคะ เอฟ ซี ถามกันมานานแล้ว เรื่องนี้นะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ คราวนี้มารู้จักกันค่ะว่า Palladium Platinum Rhodium เป็นอย่างไรนะคะ Palladium Palladium คือธาตุที่มีหมายเลขอะตอม สี่สิบหก และสัญลักษณ์คือ พี ดี นะคะ Palladium เป็นโลหะทรานซิชันหายากอยู่ในกลุ่มเดียวกับแพลตินัม ซึ่งเป็นพวกโลหะที่มีสกุลสีขาวเงิน ดูสิคะ อันนี้สีขาวเงินนะคะ Palladium นะคะ สามารถสกัดได้จากแร่ทองแดงและนิกเกิล ใช้ประโยชน์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในอุตสาหกรรมและเครื่องเพชร เห็นไหมคะว่า Palladium นี่เขาจะเป็นสีเทาออกจากขาวๆนิดหนึ่งนะคะ สีขาวนิดหนึ่ง แล้วก็จุดหลอมเหลวคือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า องศาเซลเซียส เมื่อก่อนตอนที่ทำเรื่องสกัดทอง เวลาเอาขยะอิเล็กทรอนิกส์มาทำนะคะ โดยมากจะมีปัญหาว่าจะติด Palladium คือ Palladium นี่เป็นเหมือนกับว่าเป็นโลหะรวมนะคะ แล้วก็เราเวลาเราทำเราก็ต้องใช้โซเดียมเมตาไฟซัลไฟด์สกัดแยกทองออกมาจาก Palladium นะคะ แล้วก็จะเป็นปัญหามากเลยว่าทองติด Palladium เงี้ยค่ะ คราวนี้เราก็มาดูเดี๋ยวจะได้ดูวิธีการสกัด Palladium ออกมาอีกทีหนึ่งค่ะ อุณหภูมิจะมากกว่าทองคำนะคะ คือจุดหลอมเหลว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ต่อมานะคะ โลหะ ชื่อดังนะคะ Platinum Platinum อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าจะใกล้เคียงกับธรรมชาติสีออกเงเทาม่วงม่วงน้ำเงินอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นแพลตินัมแหวนแพลตินัมนะคะ นี่ผลิตจากโรงงานมาแล้วนะคะ นี่ก็ตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นสินแร่แพลตินัมนะคะ หน้าตาจะออกเป็นเหมือนกับว่าเทาน้ำเงินม่วงอย่างเงี้ยล่ะค่ะ แพลตตินัม คือทองคำขาว คือธาตุที่มีเลขอะตอม เจ็ดสิบแปด และสัญลักษณ์คือ พี ที เป็นธาตุโลหะ นะคะ ทรานซิชัน มีสีเงินเทา มีน้ำหนักมาก สามารถยืดและตีเป็นแผ่นได้ แพลตตินัมทนต่อการกัดกร่อนมาก โดยธรรมชาติจะพบอยู่กับสินแร่ของนิกเกิลและทองแดง นะคะ นี่แพลตตินัมนะคะ ตรงนี้นี่จะเหมือนกับว่า ยังเป็นสินแร่แล้วนี่เขา เป็นโรงงานทำในรูปของก้อน นะคะ มาแล้ว แพลตตินัม แท่งนะคะ นี่เปรียบเทียบกับทองคำอันนี้ดูชัดเจนมากเลยนะคะ ทองคำก็เหลืองอลามนะคะ แพลตตินัมก็สีเทาอันนี้แต่แพลตตินัมนี้จะสีเข้มกว่า Palladium เข้มเป็นเงากว่า Palladium นะคะและจุดหลอมเหลวอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด องศาเซลเซียส ขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มี Palladium Platinum Rhodium นี่ยกตัวอย่างนะคะ คือขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ที่มี พวกโลหะ Palladium Platinum Rhodium ก็มีแผ่น ดิสข้างในของตัวฮาร์ดดิสก์นั่นนะคะ อันนั้นจะเป็นแพลตินัม นะคะเอาเราก็เอามาสกัดเป็นแพลตินัมได้นะคะ และสองก็ ไอ ซี นะคะสามก็ หัวเข็ม หัวเทียนรถยนต์ หมายถึงว่าส่วน ส่วนบนตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะเราต้องเราต้องตัด ตัดส่วนตรงนี้นะคะ ออกมาแล้วถึงจะเอามาสกัดถึงจะได้แพลตินัม ส่วนหัวมันนะคะ ส่วนหัวตัดตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็เอามาสกัดถึงจะได้แพลติน แพลพวกแพลตินัมนะคะ และ ที่นิยมกันตอนนี้เอามาสกัดก็คือท่อกรองของเสียรถยนต์ เนื่องจากว่าการผลิตรถยนต์ในอุตสาหกรรมโลกปัจจุบันมีมาก เก่ามาใหม่ไปแล้วก็พวกของเก่าเขาก็ต้องเอามารีไซเคิล ในท่อกรองของเสียรถยนต์เนี่ย นะคะ ตรงในส่วน นี้นะคะ เขาเรียกว่า honeycomb นะคะ honeycomb คือเขาต้องเอาท่อกรองของเสียรถยนต์นี้มาตัด แล้วเอาส่วนข้างในเนี่ย เอามาสกัด พวก Palladium Platinum Rhodium ข้างในนี้อีกทีหนึ่ง นะคะ ซึ่ง เพื่อว่า ตอนนี้โลกเรารถยนต์เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ผลิตออกมาผลิตออกมาจนถนนแทบจะไม่มีที่ให้กับรถยนต์เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ในส่วนของท่อ กรองของเสียรถยนต์นี้ เราสามารถนำมา สกัดนะคะ เป็นในในกลุ่มของอพวกโลหะ สีเทานะคะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มของ Palladium Platinum Rhodium ซึ่งราคาแพง แล้วเขาก็ตลาดมีมาก เขาก็ตีให้ราคาแพงยิ่งกว่าทองคำอีก นะคะ อันนี้ขั้นตอนการสกัด อ้าวละ หลายคนคงอยากรู้นะคะ ยากอยู่ทีเดียวค่ะ เพราะว่า สกัดทองว่ายากแล้วพอมาหัดสกัด Palladium Platinum Rhodium นี่ยากกว่าเยอะมากเลย คือเราจะต้องสกัดตัวพาลาเดียมนี้ออกมา แล้วพอสกัด ผลลัพธ์ต่างๆออกมาแล้วมันก็จะต้องอในพาลาเดียมก็มีแพลตตินัม ในแพลตตินัมกับพาลาเดียมก็มีโรเดียมอีกอะค่ะ ยุ่งเลยนะคะ งานนี้ยากนี่ขอเป็นตัวอย่าง เพราะว่า ตัวแอดมินบอกตรงว่าอันนี้ต้องในระดับโรงงานเลยนะคะ อันนี้ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ ใครเก่งก็ศึกษาค้นคว้าเพิ่ม ขั้นตอนก็มี หนึ่ง นำที่กรองของเสียรถยนต์เนี่ย เอามาตัดนะ มาเจียนมาตัดนะคะ แล้วก็เอาไอ้ตัวฮันนี่คอมข้างในเนี่ย เอาไปแช่ นะคะ แช่กรดไฮโดรคลอริกนะคะ แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำเพื่อไม่ให้เกิดปฏิกิริยา เกิดล็อกเก็ตนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะ พอเอาไอ้ตัว ฮันนี่คอมที่อยู่ข้างใน ข้างในท่อกรองของเสียรถยนต์เนี่ยออกมาเนี่ย เสร็จแล้วอันนี้ทำให้มันป่นนะคะ แล้วก็เอามาแช่ในไฮโดรคลอริกในถังประมาณ หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ มันก็จะเป็นสีแบบชาสีส้มแบบนี้ นะคะ ชาสีส้มแบบนี้เราก็กรองให้สะอาด นะคะ กรองจน ให้สะอาดนะคะ จากนั้น ก็นะคะ ใส่ตัวเร่งเช่นสังกะสีหรือทองแดง เพื่อเนื่องจากว่าในน้ำชาสีส้ม ตัวที่เรากรองมาครั้งแรกเนี่ย เราอยากจะเน้นให้มัน หนักไปทาง เงิน ทางเงินเลยต้องใส่พวก ตัวเร่งสังกะสีหรือทองแดงให้หนักไปทางสีเงินนะคะ เสร็จแล้วห้าก็กรอง นะคะ ทำแบบนี้วนไปสองรอบ จนได้ตะกัน หมายถึงว่ากรอง แล้วก็จนได้ตะกันสีดำๆ พอได้ตะกันสีดำๆนะคะ คือการทำงาน จากในเริ่มต้นนี้นะคะ เรา ต้องใช้ไฟอ่อนๆเข้าช่วยด้วยนะคะพอได้ตะกันสีดำ มานี่นะคะเราก็เอาตะกันสีดำนะคะมาใส่ ไฮโดรคลอริกนะคะ แล้วก็ใส่พวกซัลฟูริกนะคะกรดเนี่ยเพื่อละลายผงสีดำ นี้แล้วก็สำหรับงานในการทำ ของกลุ่มโลหะพวกนี้นี่ตัวที่ใช้ทำตกตะกอนนี้จะเป็นแอมโมเนียมคลอไรด์ นะคะจะเป็นผงสีขาวใช้ในตกตะกอน พอตกตะกอนมาเราก็ต้อง นะคะนำมากรอง เวลากรองนี่ ก็จะได้เหมือนกับว่าเป็นอิฐสีแดง ตะกันอิฐสี เหลืองนี่นะคะเป็นสีอิฐนะคะตอนนี้ก็ เราใส่แอมโมเนียมคลอไรด์มันก็ถึงจะตกตะกอนพอกรอง สังเกตนะคะว่า ตรงนี้จะเป็นอิฐสีเหลืองนะคะเสร็จแล้วพอเราก็เอาข้างบนนี้ มาใส่ แอมโมเนียมคลอไรด์อีกครั้งหนึ่ง นะคะ กรองตะกันสีเหลืองตอนนี้จะได้ตะกันอิฐสีเหลืองให้ใส่แอมโมเนียมคลอไรด์อีกครั้งนะคะละลาย นะคะแล้วก็ครั้งนี้มันก็จะออกมา อ่าเป็นสีน้ำเงินนะคือต้องนำมากรองอีกครั้งหนึ่งให้ได้น้ำสีน้ำเงิน นะคะ ตรงนี้นี่ได้ทำลิงก์วิดีโอเดี๋ยวจะใส่ลิงก์วิดีโอการสกัดแต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็อันนี้ตัวตรงนี้สรุปมาให้ดูนะคะ คือจะค่อนข้างจะละเอียดนะคะ พอใส่จากไอ้ตัวตะกันอิฐสีเหลืองเนี่ยค่ะแล้วเราก็ใส่แอมโมเนียม คลอไรด์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอามากรองก็จะได้น้ำสีน้ำเงิน พอได้น้ำสีน้ำเงิน นะคะเราก็ใส่ไฮโดรคลอริก นะคะ น้ำสีเงินพอใส่ไฮโดรคลอริกมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับสี เหลืองอ่อนขึ้นเมื่อตะกี้มันเป็นแบบว่าเป็นสีอิฐพอใส่ไฮโดรคลอริกมันก็จะเป็นสี เหลืองอ่อนขึ้น นะคะก้าวนำน้ำสีน้ำเงินนำมาใส่ไฮโดรคลอริก นะคะ แล้วก็ เอามากรองนะคะคือมันก็จะมีตะกันสีเหลืองอ่อนขึ้น สุดท้ายเราก็ทำตามขั้นตอนเหมือนกับว่าเราสกัดก่อนๆนู้นนะคะก็ ทำให้แห้งอบให้แห้ง นะคะ พอเราอบให้แห้ง นะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเทาอ่อนๆ เราก็มาเผา มาเผา นะคะ อันนี้เผาออกมานี่ยังความร้อนยังไม่พอ มันก็จะเป็นลักษณะหลวมๆเผาอันนี้ นะคะ อันนี้เป็นพาลาเดียม ถ้าเราใช้ความร้อนสูงมากขึ้นถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มันก็จะ เป็นแพลตินัมแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของพวกพาลาเดียมหรือแพลตินัมพวกนี้ หากเรานำเอาไปสกัด ด้วย น้ำยา เอ อาร์ แล้วก็ตกตะกอนด้วย เอส เอ็ม บี ก็จะได้โรเดียม แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวจะงงกัน นะคะ เอาไว้ว่าให้ถึงขั้น ทำในส่วนของ โลหะสีเงินพาลาเดียมแพลตินัมนี่ก่อน นะคะ ขั้นตอนยุ่งยากมากเลยค่ะ อันนี้เรามาดูพาลาเดียมแพลตินัมโรเดียมที่มีอยู่ในธรรมชาติ ในเหมืองนะคะ หมายถึงว่า ถ้ำหรือเหมืองที่ว่าเราไปสำรวจดูนะคะ ก็ ถ้าเจอแบบลักษณะอย่างนี้สี เทาน้ำเงินอมม่วงบ้าง อมน้ำเงินบ้าง อันนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็น พาลาเดียมแพลตินัม อันนี้สีเหลืองๆนี่ก็คือทอง คือถ้าย้อนยุคไปเริ่มต้นเนี่ยมนุษย์เราจะสนใจทองคำก่อน นะคะ เห็นว่าอพอทำทองคำอะไรออกมาเสร็จแล้วก็จะต้องไปเจอหินที่มีสี เทาน้ำเงินม่วงเนี่ยออกอยู่ด้วย ซึ่งอันนี้จะเป็นกลุ่มที่เป็นโลหะสี สีเงินนะคะ เขาเรียกว่า Platinum Group Metal นะคะ ตรงนี้เขาก็เมื่อก่อนก็ขัดใจกันมากเลยจะเอาทองแล้วทำไมต้องมีพวกนี้ แล้วตอนหลังมาเหมือนกับว่าเรื่องเรื่องไอ้โลหะสีเทาสีเงินพวกนี้เขามาสนใจผลิตขึ้นมาเนื่องจากว่าวิทยาศาสตร์เจริญมากขึ้น รถยนต์ก็ผลิตมากขึ้น อ่าแล้วหินพวกนี้จะมี ใช้อุณหภูมิสูงกว่าทองคำ เพราะทองคำจุดหลอมเหลวจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ นะคะ แต่แต่พาลาเดียมก็ หนึ่งพันห้าร้อย แพลตินัมก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โรเดียมก็ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ก็จะไปใช้ในอุตสาหกรรมของพวกรถยนต์ แล้วก็พวกจิวเวลรี่อะไรต่างๆนะคะ คือเวลาสกัด ในส่วนหิน หรือในกลุ่มสีเทาอย่างเงี้ยนะคะ จะมีส่วนผสมของ เพราะตอนหลังมาเขา ในวิทยาศาสตร์ได้แยก พาลาเดียม แพลตินัม โรเดียมนี่ออกมาได้ แล้วก็ใช้ในวงการอุตสาหกรรม นะคะ เห็นไหมคะว่าพอเขาแยกออกมาแล้วถ้าอยู่ในโรงงานนี้เขาก็สามารถแยกแพลตตินัมออกมาแล้วก็หลอมออกมาเป็นแท่งเป็นแผ่นเลยนะคะเสร็จแล้วก็ มีการ ให้ ชื่อแล้วก็ตารางแร่ธาตุหมายเลขนะคะ โรเดียม สี่สิบห้า นะคะหมายถึงว่าตารางหมายเลขอะตอม ที่ สี่สิบห้า ตัวย่อก็คือ อาร์ เอช Platinum ก็ เจ็ดสิบแปด นะคะ พี ที Palladium สี่สิบหก นะคะทองคำนี้ เจ็ดสิบเก้า นะคะ เอ ยู นะคะ Silver นี่ก็ เอ จี นะคะ สี่สิบเจ็ด นะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของการคิดแล้วก็อยู่ในกลุ่มของพวกตารางแร่ธาตุ นะคะโรเดียมนี่นะคะก็อยู่ในกลุ่มของ Palladium Platinum นี้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะเป็นแบบ หนัก หนักเอ็นมาทางพวก silver แล้วก็สีน้ำเงินเข้มแทบ เกือบจะมืดมืดหน่อยมืดสนิทแล้วก็มีความทนและจุดหลอมเหลวสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยค่ะคือธาตุลำดับที่ สี่สิบห้า นะคะตัวย่อ อาร์ เอช เป็นโลหะสีขาวเงินอยู่ในกลุ่มของแพลตตินัมเป็นโลหะที่มูลค่าและราคาแพงที่สุดแพงกว่าทองคำประมาณ สิบ เท่า ในวงการเครื่องประดับจะใช้โรเดียมเคลือบชิ้นงานที่ทำจากทองคำและเงินเพื่อให้ชิ้นงานมีความแวววาวสวยงามคือเขาเอาโรเดียมเนี่ยไปชุบพวกแพลตตินัมแล้วก็พาลาเดียมพวกนี้เนี่ยค่ะนะคะเพราะว่า ตัวแพลตตินัมเนี่ยมันจะมีรอยขีดข่วนง่าย ก็ต้องเอาโรเดียมและโรเดียมเนี่ยมันผลิตน้อยเขาก็เอาเป็นเหมือนกับว่าไปเล่นในเรื่องของงานชุบ นะคะ อันนี้จุดหลอมเหลวที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะคะเห็นว่า ในตัวแพลตตินัมกับพาลาเดียมนี้หากเอามา สกัดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นโรเดียมอะค่ะ ถ้าเกิดในในแง่ของใน พวกที่ทำสารเคมีนะคะเพราะฉะนั้นก็ เป็นปลายไปเลยเพราะฉะนั้นดังนั้นมันเลยราคาแพง แพงมากเพราะมีน้อยแล้วก็ทำยาก นะคะ ส่วนพาลาเดียมนี่ราคาตอนนี้จะขึ้นสูงกว่าแพลตตินัม นะคะแล้วก็ ก็อยู่ที่ว่าตลาด มีความต้องการอันไหนมากกว่านะคะ มันก็อยู่ที่ราคา อันนี้ก็ไปศึกษาดูกันเองนะคะว่า ราคาไหนถ้าเกิดใครจะเล่นหรือไง แต่ในช่องโกนี่จะพูดในแง่ของพวกถึง ความเป็นมาและวิธีการสกัดนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าถ้าในตลาดของบ้านเรานี่นะคะ บางทีซื้อ Platinum Palladium อะไรมาในพวกจิวเวลรี่เนี่ย เวลากลับไปขาย เวลาซื้อนี่แพงอยู่แล้ว แต่เวลากลับไปขายก็จะถูกกดราคาต่ำ ไปกว่าทองคำอีกนะคะ ก็ระวังในข้อนี้ด้วย นะคะ จุดหลอมเหลวทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ องศา Palladium หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า Platinum หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด Rhodium หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จำไว้ว่าถ้าเป็น Palladium เนี่ย มันก็จะออกเป็นแบบสีเทาขาวๆ อาจจะติดทองมาหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเขาก็เรียกว่าทองคำขาว แต่ถ้าเกิด Platinum นี้มันก็จะเป็นสีเทาเป็นเงา แต่ถ้าเกิดโรเดียมนี่ นะคะ โรเดียมนี้จะเข้มมาก นะคะ สีเข้ม ถึงคราวนี้ก็คงจะ พอจะนึกออกแล้วนะคะว่า Palladium เป็นลักษณะอย่างไร Platinum อย่างไร แล้วก็ โรเดียมเป็นอย่างไร ก็ได้ทำลิงก์ในส่วนของการสกัดนะคะ การสกัดตัว โลหะกลุ่มสีเงิน พวก Palladium ไว้ เดี๋ยวจะพิมพ์ติดไว้ข้างล่างนะคะของวิดีโอนะคะ แล้วก็ ให้ดูลิงก์ในส่วนที่เป็นการค้นพบ นะคะว่าเป็น Palladium Platinum ในลักษณะเหมืองแร่ และลักษณะธรรมชาติ ด้วยค่ะ ซึ่งมีทองคำอยู่ด้วยนะคะทำลิงก์ไว้ให้สองลิงก์ ค่ะ ก็ คอมเมนต์กันมานะคะ อ่า สุดท้ายอย่าลืมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เขาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดชอบเพลง ที่ร้องไว้ด้วยนะคะ โอ้เครียดมากเลยค่ะ กว่าจะ ทำในส่วนตรงนี้ ใช้เวลานานมาก ยากกว่า สกัดทองว่าง่ายเลยนะคะ สกัดตรง ในโลหะเงินพวก Palladium Platinum Rhodium นี่ยากมาก เพราะฉะนั้นราคาเลยแพงกว่าทองคำ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ